ทุกท่านที่ได้มีความตั้งใจ ก็แปลว่าเป็นผู้มีศรัทธา เลื่อมใสในบวรพุทธศาสนา ที่เราเชื่อมั่นกันเรื่องการทำคุณงามความดี ที่ทำให้มีความสุข คนใดได้ทำคุณงามความดีไว้ ใจก็เลยมีความสุข เพราะเป็นที่พึ่งของตน เราเกิดขึ้นมาอยู่บ้านใดเมืองใดประเทศไหน อยู่ที่ใดก็ดีมาด้วยอำนาจของการ สร้างสมอบรมบุญบารมีของตนเอาไว้ จึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ถ้าเราพิจารณาดูแล้วว่ามนุษย์เขาไม่สม่ำเสมอกัน ความหน้าบุญกุศลคุณงามความดีนั่นที่ได้ สร้างสมอบรมมาต่างกัน เราก็ไม่ต้องเสียใจ ว่าเรากำลังทำคุณงามความดีเอาไว้อยู่ เพื่อเป็นที่พึ่งของตนเองก็ได้ภูมิใจในชีวิต ชีวิตที่เกิดมาเป็นชีวิตที่เกิดมายาก ยากมากกว่าจะได้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ จึงเป็นชีวิตที่ทำได้ยาก ที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้ อิโสมนุสสปฏิลาโภ การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เป็นโชคลาภอันดี อิสังมัจจานชีวิตัง เกิดขึ้นมาแล้วยังมีอายุยืนมาได้ ล้มลุกคลุกคลานมาแต่ละคน โรคความเจ็บป่วยต่างๆแล้วโรคภัยไข้เจ็บและความทุกข์ยากลำบากต่างๆผ่านพ้นมาได้ เรียกว่าเป็นโชคดี อิโสพุทธานุมุปปโต ยังมีพระพุทธเจ้ามาอุบัติบังเกิดขึ้นในโลก แม้พระองค์จะเสด็จดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพานแล้วก็ตาม คุณงามความดีศาสนธรรมคำสอนของพระองค์นั้น ให้สอนกับสัตว์โลกเอาไว้เรียกว่าโปรดสัตว์โลก ตามเจตนาของพระองค์ที่เป็นพระโพธิสัตว์ ได้ตั้งสัจจะอธิษฐานเอาไว้ว่า ถ้าตนเองได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ถึงที่สุดแห่งความทุกข์ ก็จะพยายาม สอนสัตว์โลกให้ทำคุณงามความดี เพื่อกอบโกยเอาเพื่อเอาสัตว์โลกนี้ ให้พ้นจากความทุกข์ไปได้ จุดมุ่งหมายตั้งไว้อย่างนั้น ของพระโพธิสัตว์ เมื่อพระองค์ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว พระองค์ก็ตรัสเทศนาแนะนำสั่งสอน ทั้งๆพระองค์มีบุญบารมีสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ ไม่ต้องใช้เครื่องบิน ไปเหาะเหินเดินอากาศได้ ด้วยอำนาจบุญบารมี แต่พระองค์ก็ยังเสด็จดำเนินไปด้วยพระบาท อยู่ในประเทศอินเดียก็ดี ไปรัฐนั้นรัฐนี้ไปที่โน้นที่นี่ ด้วยความเมตตาสงสารแก่เพื่อนมนุษย์ที่เกิดมาร่วมทุกข์ร่วมสุข ซึ่งกันและกัน อยากให้เขาใจในชีวิตที่ได้เกิดมานั้น มาเพื่ออะไร มาได้อย่างไรจึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ สร้างสมอารมณ์คุณงามความดีอะไรไว้ จึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ นี่พระองค์มีความเมตตา แก่สัตว์โลกทั้งหลาย จึงพยายามเสด็จเดินไปที่นั่นที่นี่ ทรงเทศโปรดแก่เวไนยสัตว์ทั้งหลาย ในประเทศอินเดีย ก็มีศาสนาพราหมณ์ นำศาสนาพราหมณ์เป็นหลักของประเทศ เกี่ยวกับมีลัทธิศาสนาต่างๆ มีคณาจารย์มีศาสดา ต่างๆที่ตักเตือนแนะนำสั่งสอน หลายลัทธิหลายอย่าง ก็แล้วแต่ว่า จะได้บำเพ็ญจะสอนได้เพียงใด จะลัทธิศาสนา ที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนี้ ว่ามีหลายลัทธิ ก็เกิดขึ้นในประเทศอินเดียหลายสร้างหลายอย่าง ที่ศาสนาพราหมณ์เป็นต้น เหตุฉะนั้นจึงเอาเอาศาสนาพราหมณ์ไปด้วย ที่เราปฏิบัติกันอยู่ ก็เพราะพราหมณ์เกิดก่อน เมื่อเอาไว้ด้วย เมื่อคนถือศาสนาพราหมณ์ได้เข้าพุทธศาสนา ได้ฟังคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็มีความเลื่อมใส ให้บวชเรียนเพียรอ่าน ได้บรรลุธรรมคุณงามความดีไม่มาก ก็มาจากพราหมณ์ก่อนแล้วก็เข้าใจพุทธ เหตุฉะนั้น การสอนศาสนา การสอนในชีวิตของเราเกิดมา เพื่อมาต้องการอะไร ต้องการความพ้นทุกข์ต้องการมีความสุข ใครใครทุกคนก็ต้องการความสุข ไม่มีใครอยากทุกข์สักคนเดียวเกิดขึ้นมาในโลกนี้ ให้เขาอยู่บ้านใดเมืองใดประเทศไหนก็เหมือนกัน ไปแสวงหาความสุข ที่เกิดให้มีขึ้นแก่ตนเพื่อจะอยู่แบบความสุขสบาย ทั้งกายและทั้งใจ จะอยู่แห่งหนตำบลใดที่ไหนที่ไหน คนเกิดในโลกนี้ ก็ต้องการความสุขกันทั้งนั้น เมื่อต้องการความสุขแล้ว การที่จะปฏิบัติตนให้ถึงความสุข ดำเนินเดินทางในวิถีชีวิต ที่จะเดินทางปฏิบัติต่อไปเพื่อให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไป ก็ต้องมีเรื่องเหตุเรื่องผล เหตุฉะนั้นธรรมะคำสอนของพระองค์ ที่สอนเอาไว้ก็เรื่องเหตุเรื่องผลนั่นเอง พูดอย่างง่ายๆ เรียกว่าเหตุดีผลก็ดี เหตุไม่ดีผลก็ไม่ดี ศาสนานี้สอนเรื่องอย่างนี้ รู้จักเหตุ เหตุให้ทำไม่ดี ก็ปฏิบัติไม่ดีแต่ละต่างประเทศต่างๆที่เรามีกันอยู่ ในโลกนี้ ก็เบียดเบียนซึ่งกันและกันรบราฆ่าฟันกันต่างๆ บ้านแตกสลายขาดบ้านเมือง พังทลายคนต้องตายไปมากมาย ทำไมเขาจึงเป็นอย่างนั้น เพราะเขาคิดว่ามันจะมีความสุข แต่มันทำให้เกิดทุกข์ ไม่รู้ตัว เรียกว่าเดินทางผิด เป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิด เกิดขึ้นมาในจิตใจของบุคคลนั้น หมู่เหล่านั้น เลยพากันทำร้ายซึ่งกันและกัน เรียกว่า เดินทางผิด เมื่อเดินทางผิดก็ทำให้เกิดทุกข์เพราะมันเหตุมันไม่ดี ผลมันก็เลยไม่ดี เราจะมองตรงนี้ในปัจจุบันนี้ เราก็มองเห็นได้ นานาประเทศต่างๆก็ดี การปฏิบัติ มันมีความลำบากอยู่ แต่ทั้งทั้งตนเองต้องการความสุข ทำไมจึงพากันปฏิบัติผิด ก็คือครูอาจารย์ของผู้สอนนั่นเองสอนผิด สอนเดินทางผิดก็เลยทุกข์ เหมือนบุคคลคบคนพาลนั่นเอง คนพาลก็คนไม่มีศีลธรรม ไม่มีหลักจิตหลักใจ ไม่มีสติปัญญาว่องไว จะเรียกว่าคนพาล คนพาลนั้นเราทำให้เกิดความทุกข์ความวุ่นวายในโลกนี้ เรียกว่าคนไม่รู้จักบุญจักบาป ไม่รู้จักคุณจักโทษ ไม่รู้จักประโยชน์ หรือไม่ใช่ประโยชน์ ไม่เข้าใจทั้งสองอย่าง เลยทำให้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นเรียกว่าคนพาล เป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิด ให้พากันทำผิดก็เลยเกิดทุกข์ เหตุฉะนั้น พระพุทธองค์จึงตักเตือนแนะนำสั่งสอน ให้เราเดินทางให้ถูกต้องในวิถีชีวิต เมื่อบุคคลเดินทางจะไปบ้านใดเมืองใดประเทศไหน เราก็ต้องรู้จักจุดหมายปลายทางที่ไป จะนั่งรถก็ดีนั่งเครื่องบินก็ดี สายการบินอะไรที่จะบินไปถึงเมืองนั้น ก็ต้องรู้จัก ว่าถึงเครื่องบินสายนั้นเที่ยวนั้น ก็ดีหรือจะไปทางเรือก็ดี ก็รู้จักการเดินทะเลของเขา ไปทางรถก็ดีไปยังไง จึงจะไปถึงเมืองนั้นที่แท้จริง รู้จักต้นเหตุ รู้จักหนทางเดิน พระพุทธองค์จึงทรงสั่งสอนให้ชีวิตของพวกเรานี้ ค่อยๆทำคุณงามความดีไป คนที่ไม่เคยทำคุณงามความดีไม่เคยทำบุญทำทานการกุศล แล้วค่อยทำบุญไปตามกำลังของตนที่น้อยแสน้อย เนี่ยท่านสอนให้อย่างนั้น ทำคุณงามความดีไว้เป็นที่พึ่งของตน วันนี้เมื่อทำบุญทำทานการกุศลได้แล้วก็พยายามที่จะรักษาศีล ทำกำลังความสามารถของตนเองที่จะรักษาได้กี่ข้อ คือมีศีลห้าศีลแปด ศีลสิบตามลำดับของสามเณรศีลสองร้อยยี่สิบเอ็ดข้อของภิกษุที่จะปฏิบัติ ก็มีความพยายามที่จะ พัฒนาตนเองตั้งอยู่ในศีลในธรรม เพื่อจะนำตนเองให้อยู่ในความร่มเย็นเป็นสุข ท่านก็สอน สอนให้ภาวนาถึงชีวิตของพวกเราเกิดขึ้นมา ตั้งแต่เล็กแต่น้อยมาก็ใหญ่โตขึ้นมาเรื่อย มาเป็นหนุ่มเป็นสาวมีถึงท่ามกลางคนมาถึงเฒ่าถึงแก่ ทำไมสังขารร่างกายของคนเราจึงเป็นอย่างนี้ ก็เรียกว่าสัจธรรม เป็นของจริง ถ้าเรารู้ของจริงอย่างนี้เราก็ได้ว่าภาวนา พิจารณาดูเอ๊ะชีวิตของเรานี้ พึ่งพาอะไรมาด้วยเหตุไหน จึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ที่เริ่มเริ่มต่ำสูงต่างกันอย่างนี้เนาะ เราพากันพิจารณาอย่างนี้ก็จะรู้จัก ชีวิตของเรานี้ยังมีอยู่ ก็เป็นชีวิตที่มีกำไร ให้สร้างสมบุญคุณงามความดีไว้ เราจะได้สบายใจ ทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ที่ได้ทำคุณงามความดีไว้ปลื้มใจมาก ถ้าเรายังเกิดชาติใดภพใดยังไม่ถึงนิพพานเมื่อไหร่ถึงที่สุดแห่งความทุกข์ เราก็ต้องมาเกิดอีกแน่นอน ถ้าเกิดอีกก็ดีจะถ้าได้ทำคุณงามความดี ทำชั้นภูมิของตนเอง ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีก ที่จะเกิดเป็นเทวดาเป็นเทพบุตร ที่เกิดในพรหมโลกตามชั้นภูมิที่ตนเอง ปฏิบัติมาได้ ผู้ที่ปฏิบัติได้สูงสุดก็เข้าสู่นิพพาน พ้นจากชาติชราพยาธิมรณะกันดารไปได้ และไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอีก เรียกว่าพ้นทุกข์ผู้ที่ทำถึงที่สุด ที่พุทธศาสนาสอนให้ การเดินทางเป็นจุดหมายปลายทาง ค่อยเป็นค่อยไปเรียกมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธา พระตถาคตเจ้าสอนให้เดินทางการคนจะเดินทางไปที่ดี นะข้ามทะเลทราย มาเป็นเมืองที่ไม่มีต้นไม้ทะเลทรายมันร้อน มันร้อนแล้วเราจะเดินทางแบบไหน ถ้าเราเดิน เร็วเกินไปหรือว่าวิ่งไป อยากให้มันพ้นจากทรายทะเลที่มีความร้อน มันก็จะไม่ยังไม่พ้นมันจะล้มก่อนมันจะเหนื่อยก่อน เรียกว่าตึงเกินไป การปฏิบัติเข่งเข่งเกินไป มันก็พูดเข้ากินน้ำเหมือนกัน พวกกินข้าวกินน้ำเพื่ออยากไปเร็วๆมันก็ไปไม่ถึง ไปไม่พ้นทรายก็ล่มอยู่ ในกองทรายในกลางทะเลทราย ที่มันร้อนไม่พ้นไปถึงที่มีป่าไม้มีภูเขา เปรียบเทียบเหมือนพวกเรานั่งเครื่องบินไป ไปที่ประเทศที่เขาอยู่ทะเลทราย เห็นแต่หมู่บ้านอยู่ตามทะเลทรายกับทะเลเท่านั้น ต้นไม้ไม่มี เป็นเหมือนเดินสารสาย ที่อาตมาเคยไปยุโรป เดินทางกว่าจะเข้าสวิตเซอร์แลนด์ บินไปตาม ทะเลทรายตามเมืองต่างๆทางใกล้สวิตเซอร์แลนด์จะมีภูเขามีต้นไม้ เครื่องบินก็บินไปเรื่อยๆจนจะเข้าถึงซูริก ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ นั่นนะอยู่มีป่าไม้มีภูเขามีหิมะปกคลุมภูเขา ขาวโพลนอยู่ที่คนไปเที่ยวชมว่าสวิตเซอร์แลนด์นั้นเป็นเมืองที่สวยงาม อันนั้นก็อยู่ในป่าไม้ร่มเย็นเป็นสุขปลูกต้นไม้ ให้สวยสดงดงาม ถ้าอยู่ต่างกันตามชั้นภูมิว่าด้วยบุญ บุญที่คนได้มีที่มีต้นไม้อยู่ก็เลยไม่ได้ทรงสงวนต้นไม้ ไม่รักษาต้นไม้ยังให้นิยมปลูกต้นไม้มีดอกมีผลก็ดี ปลูกให้ได้ส้นร่มเงามีนก ไปอาศัยก็ดีคนไปอาศัยหน้าร้อนก็ดี ก็ไปเกิดในสถานที่ต่างๆกันที่ดีต่างกัน อยู่เป็นเมืองสงบ ทุกคนก็จะพอเข้าใจว่าอยากไปสวิตเซอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์เป็น เป็นเหมือนเมืองธรรมะ เป็นประเทศเป็นเป็นประเทศกลางๆไม่รบราฆ่าฟันกับประเทศไหน เป็นประเทศกลางๆเป็นประเทศที่มีมีธนาคารที่จะฝากเงินฝากทองเอาไว้ประเทศต่างๆนั่นคือคือเมืองการลุกลาไม่รบราฆ่าฟันกัน ต้องไปฝากเงินไว้สวิตเซอร์แลนด์ เป็นธนาคารธนาคารโลก เหตุฉะนั้นเก็บเงินเก็บทองของคนอื่นเอาไว้ดูแลรักษา ให้เสียหายไปที่ไหนเรียกคนใจกว้าง คนใจมีบุญอยู่ในตัวของเขา เราไม่ศึกษาก็ไม่รู้ ก็เรียกว่าเป็นคนดีคนมีศีลธรรมในตัว นี่พุทธศาสนากำลังก็สอนอยู่ เป็นวัดเป็นวาเกิดขึ้นก็เพื่อจะให้ พยายามให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปในพุทธศาสนา ก็เดินทางเข้าค้นหาแล้ว เหตุฉะนั้น การเดินทางทะเลทรายที่พูด ก็เดินไปตามสายทาง ถ้าหากว่าเราเดินไปไม่ได้เรากลัวแต่ร้อน ก็ยืนอยู่เฉยๆก็เรียกว่าล่าช้า ล่าช้ามันก็ไม่พ้นจากทะเลทรายที่มีความร้อน อันนี้ถ้าค่อยก้าวขาเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆขานี่เหยียบลงมันร้อนมันทบขึ้นก็ก้าวขาไปเรื่อยๆเดินไปสบายสบายเรียกว่าสายกลาง ผู้ที่มีความเพียรทำคุณงามความดี เดินทางสายกลางไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำไปตามกำลังของตน บุญก็อย่าทำมากเกินไป ทำไปทีน้อยทีน้อย ก็แบ่งทรัพย์สมบัติเอาไว้ใช้ให้เป็นประโยชน์ในครอบครัว ได้บำรุงตนเองรักษาตนเอง ก็ทำไปน้อยๆน้อยๆตามกำลัง มันก็จะมากขึ้นมากขึ้นเจริญมากขึ้น เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเหมือนคนหาเงินฝากธนาคารนี่แหละ ฝากไปที่เล็กที่น้อยก็จะค่อยมีมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆแต่ก่อน ชีวิตของเราบนบ้านเมืองของเรา เงินนั้น เงินก็มีเล็กๆน้อยๆก็ไปตามกำลังของตนเอง ที่รถที่เรือก็ดีพัฒนาประเทศก็ดี พัฒนาไปตามความสามารถที่ทำได้ก็ค่อยเป็นค่อยไปเจริญไปเรื่อยๆนั่นเป็นอย่างนั้นทำคุณงามความดีก็ดี เหมือนบุคคลที่เดินทางสายกลาง หรือว่า สายกลางก็เหมือนเพื่อนว่า มันยังเปรียบเทียบเหมือนกับสายพิณ สายพิณถ้าตึงเกินไปสายพิณก็จะขาด ถ้าหย่อนเกินไปเสียงพิณก็ไม่ไพเราะ เมื่อถ้าเสียงสายพิณตึงพอปานกลาง เมื่อดีดพิณแล้วเสียงก็จะไพเราะสนอหู ฉันใดก็ดีการทำคุณงามความดี ก็ต้องเดินสายกลางพระพุทธเจ้าทรงสอนไว้อย่างนี้ ให้พวกเรานี่ทำคุณงามความดีไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้นึกถึงคุณงามความดีชีวิตของตนเองได้ทำความดีไว้ ก็ภูมิใจในชีวิตที่ชีวิตที่ยังอยู่ ก็ได้ทำคุณงามความดีไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนั้น มันก็เป็นความบุญใหญ่ อำนวยความสะดวกให้ไปเกิดชาติใดภพใดก็ดี มันก็เลื่อนเริ่มต่ำสูงขึ้น ต่างกันที่เราเกิดมาอยู่ในปัจจุบันนั่นเอง ทำไมคนจะเป็นอย่างนี้ บางทีคนจนบางคนเป็นคนละเรือน บางเป็นคฤหบดี บางคนก็เป็นกระดุมพี บางคนอนุเศรษฐีมหาเศรษฐี ทำมาสหสารพระราชามหากษัตริย์ อาธิราชเจ้า ทำไมคนจึงเรียกเริ่มต่ำสูงต่างกันอย่างนี้ เราก็บุญบารมีสร้างมาต่างกัน เราก็มีความภูมิใจที่ตนเองได้ทำอะไรไว้แค่ไหน อย่าไปโกรธไปเกลียด ถ้าตนเองเกิดมาทุกข์ยากลำบากบางที มันค่อยเป็นค่อยไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะเจริญขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ภูมิใจในการทำความดีของตน เพราะฉะนั้นทุก ญาติโยมทุกท่านก็ดี เมื่อพิจารณาถึงคุณงามความดีที่ตนเองได้กระทำ เอาไว้แล้วทำให้ภูมิใจสบายใจสุขใจ เรียกรวบรวมเรียกว่าก็เรียกว่าบุญ บุญคือความสุขใจ ได้สร้างผลอบรมบารมีเอาไว้ใจก็เลยมีความสุข เหมือนคนมีสตางค์ในกระเป๋าเนี่ย มีสตางค์มากในกระเป๋ามีเท่าไหร่ จะเดินทางไปที่ไหนจะขึ้นรถขึ้นเรือขึ้นเครื่องบินไปไหน ก็มีความอบอุ่นใจว่ามีสตางค์อยู่ในกระเป๋าของ ก็จะใช้จ่ายให้สะดวกสบาย ท่านใดก็ดีบุญกุศลทั้งหลายก็จะติดต่อห้อยตามอำนวยความสะดวกให้เรามีความสุขอยู่ทุกภพทุกชาติที่เราเกิดขึ้นมา เมื่อเราพิจารณาอย่างนี้ใจก็ปลื้มปิติยินดี ว่าชีวิตนี้ไม่ขาดทุนใช่แล้วที่ทำคุณงามความดีไว้เป็นชีวิตที่เป็นมงคล เพราะฉะนั้นเป็นเป็นโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ จิตใจสูงกว่าสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายเป็นผู้มีความฉลาด เพื่อสร้างคุณงามความดีไว้เพื่อความเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆและเรียกว่าเป็นคนฉลาด เพราะฉะนั้นจะสมกับว่าเป็นมนุษย์ ที่มีจิตสูง ได้ปฏิบัติคุณงามความดีไว้ก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเมื่อทุกท่านได้ทำคุณงามความดีแล้ว อาตมาภาพก็ขออำนวยพรให้ทุกท่าน ได้มีจิตประสงค์จำนงปรารถนาในสิ่งใดเอาไว้ในใจ ก็ขออำนาจบุญกุศลคุณงามความดีที่ทุกคนได้กระทำเอาไว้ จงดลบันดาลให้ทุกคนได้ประสบพบเห็น ในสิ่งที่ตนเองพึงปรารถนา ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร